สวัสดีครับผม วันนี้เรามาคุยเรื่องที่กำลังร้อนแรงมากๆเลยนะครับ เรื่องทองคำคือราคาทองคำเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่กันบ่อยมากช่วงนี้ จนหลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ ที่มันพุ่งขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย มันเป็นสัญญาณเตือนหรือเปล่าว่าจะเป็นฟองสบู่ใกล้แตก หรือว่าจริง ๆ แล้วมันยังมีโอกาสไปต่อได้อีก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ยก็มาจากบทวิเคราะห์เชิงลึกเลยนะครับ เอกสารชื่อ Gold Bubble or Room to Run ทีเร็ว15-18.pdf ซึ่งเขารวบรวมมาครบเลยทั้งปัจจัยพื้นฐาน สัญญาณเทคนิค แล้วก็มุมมองผู้เชี่ยวชาญ อัปเดตล่าสุดเลยครับ ถึงตุลาคม 2525 นี้ เป้าหมายหลักๆของเราวันนี้ก็คือ มาช่วยกันย่อยข้อมูลสำคัญๆครับ จากแหล่งข้อมูลนี้แหละ เพื่อให้นักลงทุนเข้าใจภาพรวมมากขึ้นว่า เอ๊ะ ปัจจัยอะไรขับเคลื่อนราคาอยู่ ความเสี่ยงอยู่ตรงไหนที่ต้องระวัง และสุดท้ายคือจะปรับกลยุทธ์ลงทุนทองคำยังไงดี ในสถานการณ์ที่มันแบบ ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่ากังวลไปพร้อม ๆ กันแบบนี้ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลย อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าราคาทองปีนี้เนี่ยทำสถิติใหม่บ่อยมากๆ มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ จากข้อมูลที่เรามี
ค่ะ ก็ภาพใหญ่เลยนะคะ คือราคาทองคำเนี่ยได้รับแรงหนุนค่อนข้างชัดเจนจากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven นะคะท่ามกลางความไม่แน่นอน ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ บวกกับนักลงทุนเองก็ต้องการกระจายความเสี่ยงออกจากสินทรัพย์อื่น ๆ ด้วย แต่ถ้าถามว่ามันถึงขั้นเป็นฟองสบู่แบบสุดโต่งเลยไหมจากข้อมูลในบทวิเคราะห์ที่เราดูกันอยู่เนี่ยก็ยังไม่มีหลักฐานที่มันชัดเจนขนาดนั้นนะคะ
อ๋อครับ คือยังไม่ถึงกับเป็นฟองสบู่เต็มตัว แต่ก็เหมือนจะมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ความเสี่ยงที่บทวิเคราะห์เนี่ยเขาเน้นย้ำเลยก็คือโอกาสที่จะเกิดการปรับฐานแบบแรงและเร็ว ที่เขาเรียกว่า air pocket นะคะ คือเหมือนราคาอาจจะร่วงลงมาเร็วมากๆ เหมือนตกหลุมอากาศเลย มันจะเกิดขึ้นได้ถ้าแบบปัจจัยลบหลาย ๆ อย่างมันดันมาเกิดพร้อมกันพอดี เช่นอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงหรือ real yield ของพันธบัตรสหรัฐเนี่ยเกิดดีดตัวขึ้นแรง ๆ พร้อมกับค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาก แล้วก็ซ้ำเติมด้วยกองทุน ETF ทองคำใหญ่ ๆ เกิดเทขายออกมาพร้อมกันอีก ถ้าเจอแบบนั้นราคาทองก็อาจจะทรุดลงหนักได้เลยค่ะ ในระยะสั้น ๆ
โหฟังคำว่า Air Pocket นี่เห็นภาพเลยครับ คือลงพรวดเดียวเลย งั้นก่อนจะไปดูความเสี่ยงฝั่งนั้น เรามาดูฝั่งบวกหรือ bull case ที่ยังหนุนราคาทองอยู่ตอนนี้ก่อนดีกว่าครับ มีอะไรเด่นๆบ้างครับ ที่ถ้าชัดเลยก็เรื่องความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์โลกที่ยังดูสูงอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นนี้เป็นตัวขับเคลื่อนหลักจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดระหว่างประเทศต่างๆ หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนทางการเมืองภายในประเทศใหญ่ ๆ เอง อย่างสหรัฐที่เราก็ได้ยินข่าวเรื่อง shutdown อยู่เรื่อยๆ ปัจจัยพวกนี้แหละค่ะ ที่กระตุ้นให้นักลงทุนยังรู้สึกว่า เออ ต้องถือทองคำไว้เพื่อความอุ่นใจ
แล้วเรื่องกระแสเงินทุนล่ะครับ เห็นว่าเงินไหลเข้ากองทุน ETF ทองคำค่อนข้างเยอะเลยช่วงที่ผ่านมา อันนี้มีนัยยะสำคัญยังไงบ้างครับ
มีนัยยะสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ การไหลเข้าของเงินทุนสู่กองทุน ETF ทองคำ โดยเฉพาะกองทุนใหญ่ ๆ เนี่ย มันถือเป็นแรงซื้อเชิงโครงสร้างที่สำคัญนะคะ เพราะมันหมายถึงมีเม็ดเงินใหม่ ๆ เข้ามาในตลาดจริง ๆ อย่างต่อเนื่อง บทวิเคราะห์ที่เราดูกันอยู่ ก็ให้ข้อมูลว่าไตรมาสล่าสุดเนี่ย มีสัญญาณการไหลเข้าที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลย ซึ่งก็ช่วยพยุงราคาไว้ได้ดีค่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ อันนี้ข้อมูลจาก World Gold Council หรือ WGC ที่อ้างอิงในเอกสารนี้ ก็ยืนยันมาตลอดคือ การที่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยยังเดินหน้าซื้อทองคำสะสมเข้าเป็นทุนสำรองกันอยู่เรื่อย ๆ เลยค่ะ อันเนี้ยเป็น demand ที่แบบใหญ่มาก แล้วก็ค่อนข้างสม่ำเสมอ ถือเป็นฐานสำคัญมากๆ ให้ราคาทองคำเลยค่ะ
ครับ นอกจากนักลงทุนสถาบันธนาคารกลางแล้ว ถ้ามองไปที่ฝั่งผู้บริโภคจริง ๆ อย่างในเอเชียล่ะครับ จีน อินเดียที่เขาซื้อทองกันเยอะ
ค่ะ ความต้องการทองคำจริง ๆ หรือ physical demand จากฝั่งเอเชีย โดยเฉพาะจีนกับอินเดียเนี่ย ก็ยังเป็นปัจจัยหนุนสำคัญอยู่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลต่างๆ ที่เราจะเห็นความต้องการซื้อ ทั้งทองรูปพรรณทั้งทองคำแท่งเพิ่มสูงขึ้น บางช่วงที่เราเห็นค่าพรีเมียมหรือส่วนต่างราคาที่ผู้ซื้อในประเทศต้องจ่ายเพิ่มจากราคาตลาดโลก มันสูงขึ้นมากๆเนี่ย ก็สะท้อนถึง demand ที่แข็งแกร่งในตอนนั้นเลยค่ะ
แล้วปัจจัยมหภาคอื่นๆล่ะครับ พวกอัตราดอกเบี้ย ค่าเงิน พวกนี้มีผลยังไงบ้างครับ
ค่ะ ปัจจัยมหภาคที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับทองคำก็คืออัตราผลตอบแทนที่แท้จริง real yield แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ค่ะ อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงเนี่ยถ้าให้อธิบายง่ายๆนะคะ มันคืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรหลังจากที่เราหักลบผลกระทบจากเงินเฟ้อคาดการณ์ออกไปแล้ว ทีนี้ทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่จ่ายดอกเบี้ยใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้ายิวจริงมันอยู่ในระดับต่ำหรือถึงขั้นติดลบเนี่ย มันก็ทำให้ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำเทียบกับการถือพันธบัตรมันต่ำลง ทองคำก็จะดูน่าสนใจมากขึ้น แต่ในทางกลับกันถ้ายิวจริงมันสูงขึ้น การถือทองคำก็มีต้นทุนค่าเสียโอกาสสูงขึ้น ความน่าสนใจก็จะลดลงไปค่ะ
โอ้ชัดเจนเลยครับ ยิวจริงต่ำ ดอลลาร์อ่อน ค่าเสียโอกาสในการถือทองก็น้อยลง ทองเลยน่าสน แบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์นะคะ ปกติแล้วเนี่ยราคาทองคำมักจะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับดอลลาร์ เพราะว่าทองคำเนี่ยซื้อขายกันในสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลัก ถ้าดอลลาร์อ่อนค่าลงก็จะทำให้ทองคำถูกลงสำหรับคนที่ใช้สกุลเงินอื่นซื้อ แล้วก็เพิ่มความน่าสนใจในฐานะสินทรัพย์ทางเลือกด้วยค่ะ ดังนั้นสภาพแวดล้อมที่ยิวจริงต่ำแล้วก็ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยจึงเอื้อต่อราคาทองคำมากที่สุดเลยค่ะ
ฟังดูปัจจัยหนุนก็ยังดูดีอยู่นะครับ ยังมีอยู่เยอะพอสมควรเลย แต่เหรียญมันก็มีสองด้านเสมอเนาะ ทีนี้เราลองมาดูฝั่งความเสี่ยงหรือ bear case บ้าง อะไรคือปัจจัยที่อาจจะมากดดันราคาทองคำหรือเป็นสัญญาณเตือนว่า เอ๊ะ หรือจะเริ่มเป็นฟองสบู่ได้บ้างครับ
ค่ะ อย่างแรกที่ชัดเจนแล้วก็ต้องระวังอยู่เสมอเลยนะคะ คือการที่ราคาปรับตัวขึ้นมาเร็ว แล้วก็แรงมากๆแบบนี้ มันย่อมสร้างแรงกดดันจากฝั่งขายทำกำไรได้ตลอดเวลาเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าปัจจัยบวกใหม่ๆ มันเริ่มไม่มีเข้ามาเติม หรือถ้าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ว่าจะกลับมาใช้นโยบายการเงินที่ตึงตัวมากๆอีกครั้ง อันนี้ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดแรงเทขายได้ค่ะ
ครับ เรื่องแรงขายทำกำไรนี่เข้าใจได้เลยครับ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ บทวิเคราะห์นี้ชี้ให้เห็นถึงความกังวลเกี่ยวกับความต้องการทองรูปพรรณหรือพวกเครื่องประดับนะคะ ที่อาจจะแผ่วลงได้ เพราะว่าราคาทองที่มันสูงมากขนาดนี้ มันกระทบกำลังซื้อของผู้บริโภคปลายทางโดยตรงเลยนะคะ ถ้า demand ส่วนนี้ซึ่งจริง ๆ ก็ถือเป็นสัดส่วนที่ใหญ่พอสมควรเลย เกิดชะลอตัวลงอย่างจริงจังขึ้นมา ก็อาจจะส่งผลกดดันต่อภาพรวมราคาได้เหมือนกันค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ เพราะมันคือ demand จริง ๆ ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรเหมือนปัจจัยอื่น
ใช่ค่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับความเสี่ยงอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการที่ราคาทองคำในปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนจะพึ่งพากระแสเงินทุนจากกองทุน ETF แล้วก็การเก็งกำไรในตลาดอนุพันธ์ค่อนข้างมากเลยค่ะ ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปความเชื่อมั่นนักลงทุนลดลง หรือมีปัจจัยลบเข้ามากระทบแรงๆ แล้วเงินทุนเหล่านี้เกิดไหลออกพร้อม ๆ กันอย่างรวดเร็วเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวเร่งให้เกิดการปรับฐานที่รุนแรงแบบ Air Pocket ที่เราว่ากันได้ง่ายขึ้นไปอีกค่ะ
อืม ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ถ้าเงินเก็งกำไรไหลออกพร้อมกันหมด แล้วปัจจัยมหภาคอย่างดอลลาร์กับยิวล่ะครับ ถ้ามันเกิดกลับทิศทางขึ้นมา
แน่นอนค่ะ นั่นคือความเสี่ยงโดยตรงเลย ถ้าเราเริ่มเห็นสัญญาณว่าค่าเงินดอลลาร์มีแนวโน้มจะกลับมาแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง หรืออัตราผลตอบแทนที่แท้จริง real yield ดีดตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ สองปัจจัยนี้ตามกลไกตลาดแล้ว จะส่งผลลบต่อราคาทองคำอย่างชัดเจนเลยค่ะ
โอเคครับ พอเห็นทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบ ความเสี่ยงต่างๆ แล้ว ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะประเมินได้ยังไงครับว่าณตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันเอ็นเอียงไปทางไหนมากกว่ากัน ระหว่างยังไปต่อได้กับ เอ๊ะ เริ่มเสี่ยงเป็นฟองสบู่แล้วนะ มี checklist อะไรให้เราจับตาดูเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ บทวิเคราะห์นี้เขาก็ให้ checklist หรือตัวชี้วัดสำคัญสำคัญที่น่าสนใจไว้หลายตัวเลยค่ะ ซึ่งเราก็ควรจะติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะประเมินสถานการณ์นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ คือกระแสเงินทุนไหลเข้าออกของกองทุน ETF ทองคำ ถ้าเงินยังไหลเข้าต่อเนื่องหรือทรงตัวได้ในระดับสูง สอดคล้องกับราคาที่ยังแข็งแกร่งอยู่ อันนี้ก็เป็นสัญญาณว่าโมเมนตัมยังดีค่ะ แต่ที่ต้องระวังมาก ๆ เลยคือ ถ้าเราเริ่มเห็นเงินไหลออกจาก ETF ต่อเนื่องเลยนะ แต่ราคาทองกลับยังฝืนขึ้นไปได้อีก อันนี้เป็นสัญญาณ divergence หรือความขัดแย้ง ที่อาจจะบ่งชี้ถึงความร้อนแรงที่มันเกินพื้นฐานไปแล้ว ซึ่งก็เป็นลักษณะหนึ่งของฟองสบู่ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ คือเงินออกแต่ราคายังขึ้น อันนี้น่ากลัว
ถูกต้องค่ะ ตัวที่ 2 คือการซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลก อันนี้เราต้องติดตามรายงานจาก World Gold Council WGC เป็นหลักเลยค่ะ ถ้ายังเห็นตัวเลขซื้อสุทธิที่แข็งแกร่งต่อเนื่อง ก็ยังเป็นแรงหนุนอยู่ค่ะ แต่ถ้าเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงอย่างชัดเจน หรือถึงขั้นหยุดซื้อไปเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นแรงกดดันต่อความเชื่อมั่นแล้วก็ราคาได้ค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ ค่าพรีเมียมในตลาดสำคัญอย่างจีนและอินเดีย ถ้าพรีเมียมยังสูงอยู่หรือ demand ช่วงเทศกาลยังดูคึกคัก ก็สะท้อนว่าความต้องการที่แท้จริงยังดีอยู่ค่ะ แต่ถ้าพรีเมียมมันลดลงฮวบฮาบเลย หรือมีรายงานว่ายอดค้าปลีกชะลอตัว อันเนี้ยก็เป็นสัญญาณเตือนฝั่ง demand แล้วค่ะ
ครับ แล้วฝั่งมหภาคล่ะครับ ยิวกับดอลลาร์ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ตัวที่ 4 คือ อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงของพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปี 10Y TIPS ตัวนี้เป็นตัวแทนของ Real Yield ที่นักลงทุนนิยมดูกันค่ะ ถ้ามันยังทรงตัวหรือค่อยๆ ปรับลดลง ก็ยังเอื้อต่อทองคำอยู่ แต่ถ้ามันเริ่มดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือสัญญาณลบที่ชัดเจนค่ะ ตัวที่ 5 คือ ดัชนีดอลลาร์หรือ DXY ซึ่งเป็นดัชนีที่ใช้วัดความแข็งแกร่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ เทียบกับสกุลเงินหลักอื่น ๆ นะคะ ถ้า DXY อ่อนค่าลงหรือแกว่งตัวในกรอบแคบ ๆ ก็ยังไม่เป็นปัญหา แต่ถ้ามันกลับทิศทางมาแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง อันนี้จะกดดันราคาทองคำโดยตรงเลยค่ะ
สองตัวนี้ TIPS กับ DXY ถ้ามันเกิดขึ้นพร้อมกัน นี่คือสัญญาณอันตรายแบบคูณ 2 เลยสิครับ
แม่นยำมากค่ะ ใช่เลย ถือเป็นสัญญาณเตือนที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ และตัวสุดท้ายที่บทวิเคราะห์ให้จับตาดูนะคะ คือสถานะการเก็งกำไรและระดับความผันผวน เราอาจจะดูได้จากข้อมูล COT Commitment of Traders นะคะ ซึ่งเขาจะรายงานสถานะการถือครองสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของนักลงทุนกลุ่มต่างๆ ว่ามีการเปิดสถานะ long หรือมองว่าราคาจะขึ้น มากจนสุดขอบหรือยัง แล้วก็ดูดัชนี GVZ ซึ่งเป็นดัชนีวัดความผันผวนของราคาทองคำ ถ้าสถานะ long ยังไม่ล้นเกินไป แล้วก็ความผันผวนยังอยู่ในระดับปกติ ก็ยังพอไปต่อได้ค่ะ แต่ถ้าสถานะ long มันแบบสุดขีดมากๆ บวกกับความผันผวนที่พุ่งสูงขึ้นผิดปกติ โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน อันนี้เป็นสัญญาณเตือนภัยว่าตลาดอาจจะร้อนแรงเกินไปแล้ว และเสี่ยงต่อการปรับฐานแรงค่ะ
checklist ละเอียดดีมากเลยครับผม น่าจะช่วยให้นักลงทุนประเมินสถานการณ์ได้เยอะเลยนะครับ ทีนี้ถ้าให้ลองมองไปข้างหน้าสักหน่อย ประมาณ 6-12 เดือนข้างหน้า จากข้อมูลทั้งหมดนี้ พอจะร่างภาพฉากทัศน์หรือ scenario ที่เป็นไปได้ออกมาได้ไหมครับ ว่ามันน่าจะออกมารูปแบบไหนได้บ้าง
ค่ะ จากการประเมินปัจจัยต่างๆ ใน checklist ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ บทวิเคราะห์ก็ลองร่างฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ไว้ 3 แบบคร่าวๆ ค่ะ ฉากทัศน์แรกนะคะ bull case หรือโอกาสไปต่อ เงื่อนไขก็คือ ปัจจัยบวกยังทำงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เงินยังไหลเข้า ETF อยู่ ธนาคารกลางยังซื้อสุทธิ ยิวจริง TIPS ทรงตัวหรือลดลง ดอลลาร์ DXY ไม่ได้แข็งค่าขึ้นมากนัก แล้วก็ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ยังสูงอยู่ ผลลัพธ์ที่คาดก็คือ ราคาทองคำน่าจะสามารถสร้างฐานที่สูงขึ้นได้เรื่อยๆ higher lows แล้วก็มีโอกาสทำจุดสูงสุดใหม่ new highs เป็นระยะระยะได้ค่ะ ถ้าย่อตัวลงมาก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างเร็ว ฉากทัศน์ที่ 2 ค่ะ base case หรือแกว่งตัวในกรอบสูง เงื่อนไขคือ ปัจจัยบวกกับปัจจัยลบมันค่อนข้างจะหักล้างกันไปมานะคะ เงินอาจจะไหลเข้าๆออกๆ ETF สลับกันไป ยิวจริงกับดอลลาร์ก็แกว่งตัวไม่ค่อยมีทิศทางชัดเจน ผลลัพธ์คือราคาจะแกว่งตัวในกรอบที่กว้างขึ้นค่ะ อาจจะยังพอหาจังหวะเทรดได้อยู่นะคะ แต่ว่าต้องมีวินัยสูงมากๆในการเข้าออก แล้วก็ต้องตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่ชัดเจนมากๆค่ะ ฉากทัศน์ที่ 3 ค่ะ เอา อันเนี้ยคือกรณีที่เกิดปัจจัยลบพร้อม ๆ กันอย่างที่เราคุยกันตอนต้นนะคะ คือยิวจริง TIPS ดีดตัวขึ้นแรง พร้อมกับดอลลาร์ DXY ที่แข็งค่าขึ้นพร้อมกันพอดีเลย บวกกับเงินที่ไหลออกจาก ETF แล้วก็demand ในเอเชียเกิดสะดุดลง ผลลัพธ์คืออาจเกิดแรงเทขายที่รุนแรงและรวดเร็วหรือ Air Pockets ทำให้ราคาย่อตัวลงลึกได้เลยค่ะ ก่อนที่จะค่อยๆ หาฐานเจอ แล้วก็สร้างฐานใหม่ตามปัจจัยพื้นฐานระยะยาวต่อไปค่ะ
ครับ เห็นภาพทั้ง 3 แบบแล้ว น่าจะช่วยให้นักลงทุนเตรียมพร้อมรับมือได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่ผมว่าหลายคนอยากรู้เลย แล้วนักลงทุนแต่ละประเภทเนี่ย ควรจะปรับมุมมองหรือวางกลยุทธ์กับทองคำอย่างไรในสภาวะแบบนี้ดีครับ
ค่ะสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะคะ ที่มองทองคำเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification หรือเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อและวิกฤต หรือ hedge นะคะ ก็อาจจะยังคงสัดส่วนการลงทุนในทองคำไว้ในพอร์ต ตามเป้าหมายระยะยาวของตัวเอง ซึ่งโดยทั่วไปอาจจะอยู่ราวๆ 5-15%ของพอร์ตนะคะ แต่อาจจะพิจารณาปรับน้ำหนักขึ้นลงบ้างเล็กน้อย โดยอิงจากสัญญาณของ yield จริง TIPS ค่าเงินดอลลาร์ DXY แล้วก็กระแสเงินทุน ETF เป็นหลักค่ะ
ครับแล้วสำหรับสาย trading ล่ะครับ หรือนักลงทุนเชิงรุกที่อาจจะเข้าออกเร็วกว่า
ค่ะ นักลงทุนเชิงรุกหรือสาย trading เนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเลยค่ะช่วงนี้ อาจจะต้องเน้นกลยุทธ์การทยอยเข้าซื้อ หรือแบ่งไม้เข้า scale in อย่างมีวินัยนะคะ หลีกเลี่ยงการไล่ราคาซื้อเต็มพอร์ตเลย โดยเฉพาะช่วงที่ราคามันทะยานทำจุดสูงสุดใหม่ all time high เพราะความเสี่ยงที่จะติดดอยมันสูงมาก และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องมีจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่ชัดเจน แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเสมอค่ะ
ครับ แล้วพวกที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่มันอิงกับทองคำเช่นฟิวเจอร์สหรือว่าหุ้นเหมืองทองล่ะครับ กลุ่มนี้ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
กลุ่มนี้ต้องยิ่งระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ ผู้ที่ลงทุนในตราสารอนุพันธ์อย่างเช่น Futures หรือ Options หรือลงทุนในหุ้นเหมืองทอง สินทรัพย์เหล่านี้มักจะมีความผันผวนสูงกว่าราคาทองคำโดยตรงมาก ๆ เลยค่ะ มันมี leverage effect อยู่ ดังนั้นการบริหารจัดการความเสี่ยงด้าน margin หรือ margin management แล้วก็การรับมือกับความผันผวนที่สูงเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
มีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษสำหรับนักลงทุนในไทยไหมครับ เพราะว่าเวลาเราดูเราก็ต้องดูราคาทองในประเทศด้วยใช่ไหมครับ มันไม่ได้เหมือนราคาโลกเป๊ะ
คำถามดีมากเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ผู้ลงทุนในประเทศไทยต้องตระหนักเสมอเลยนะคะว่า ราคาทองคำที่เราเห็นตามร้านทอง หรือราคาทองไทยเนี่ยที่เป็นหน่วยบาทต่อบาททองคำมันไม่ได้ขึ้นลงตามราคาทองคำในตลาดโลกหรือ Gold Spot ที่เป็นดอลลาร์ต่อออนซ์แบบ 1 ต่อ 1 เป๊ะๆนะคะ แต่มันมีปัจจัยเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ USD THB เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องค่าพรีเมียมและค่ากำเนิดของผู้ค้าในประเทศอีกค่ะ ดังนั้นบางทีเนี่ยเวลาที่ราคาทองโลกขึ้น แต่ถ้าเงินบาทเกิดแข็งค่ามากๆ ราคาทองคำก็อาจจะขึ้นน้อยกว่า หรืออาจจะไม่ขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าทองโลกทรงๆ แต่เงินบาทอ่อนค่ามากๆ ราคาทองคำก็อาจจะปรับขึ้นได้เหมือนกัน เราจึงต้องดูทั้งสองส่วนควบคู่กันไปเสมอเลยค่ะ คือทิศทางราคา Gold Spot แล้วก็ทิศทางค่าเงินบาทค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ต้องดูทั้งราคาโลกแล้วก็ค่าเงินบาทประกอบกันเสมอ ทีนี้เพื่อให้นักลงทุนติดตามสถานการณ์ได้ง่ายขึ้น มีเครื่องมือหรือข้อมูลอะไรบ้างครับที่เราควรจะจับตาดูเป็นประจำ อาจจะทำเป็นแดชบอร์ดส่วนตัวง่ายๆ ไว้เช็ครายสัปดาห์ได้บ้างครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ ผมลองสรุปเป็นเครื่องมือติดตามรายสัปดาห์ง่ายๆ ได้ประมาณนี้ครับ 1. กระแสเงินไหลเข้าออกกองทุน ETF ทองคำอันนี้สำคัญมากหาข้อมูลได้รายสัปดาห์หรือรายเดือนเลย จะช่วยบอกทิศทางเงินทุนใหญ่ได้ดี 2. อัตราผลตอบแทนพันธบัตรชดเชยเงินเฟ้อสหรัฐ 10 ปี 10Y TIPS อันนี้เป็นตัวแทนยิวจริง 3. ดัชนีดอลลาร์ DXY ตัววัดค่าเงินดอลลาร์ 2 ตัวนี้ TIPS กับ DXY ต้องดูคู่กันเลยครับ ถ้าเริ่มเห็นมันดีดตัวขึ้นพร้อม ๆ กัน อาจเป็นสัญญาณให้พิจารณาลดความเสี่ยงทองคำลงชั่วคราว แต่ถ้ามันปรับตัวลงหรืออ่อนค่า ก็อาจเป็นจังหวะให้พิจารณาได้ 4. ค่าพรีเมียมในตลาดจีนและอินเดีย รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับเทศกาลสำคัญต่างๆ อันนี้จะช่วยสะท้อน demand ที่แท้จริง 5. ความผันผวน เช่น ดัชนี GVZ และสถานะเก็งกำไรจาก COT Report ใช้ประเมินความร้อนแรงของตลาดว่า มีการเก็งกำไรมากเกินไปหรือยัง
เยี่ยมเลยค่ะ การมีแดชบอร์ดแบบนี้จะช่วยให้ติดตามได้ง่ายขึ้นจริง ๆ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงเฉพาะหน้าที่บทวิเคราะห์ชี้ให้จับตาเป็นพิเศษด้วยนะคะ อีกนิดหนึ่ง อย่างแรกเลยคือความเสี่ยงจากนโยบายการเงินที่อาจจะตึงตัวกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ย หรือการลดขนาดงบดุล QT ของธนาคารกลางหลักๆ อย่าง Fed ECB หรือ BOE ซึ่งอาจจะผลักดันให้ทั้งยิวจริงและค่าเงินดอลลาร์ปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็จะมากดดันทองคำได้ค่ะ อย่างที่ 2 คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายการค้าหรือภาษีที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกทองคำในประเทศผู้บริโภครายใหญ่ ๆ หรือแม้แต่นโยบายภาครัฐอื่น ๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อความต้องการ หรือต้นทุนการถือครองทองคำได้ค่ะ และอย่างที่ 3 ที่ต้องไม่ลืมเลยคือ หากสถานการณ์ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เป็นปัจจัยหนุนสำคัญในปัจจุบันเนี่ยเกิดคลี่คลายลงอย่างรวดเร็ว หรือมีพัฒนาการในเชิงบวกมากๆ มันอาจจะทำให้แรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลดลงอย่างกระทันหัน ส่งผลให้เกิดแรงขายทำกำไรออกมาได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นสุดท้ายนี้ พอจะสรุปเป็นสัญญาณง่าย ๆ อีกครั้งได้ไหมครับว่า เห็นอะไรควรเพิ่มน้ำหนัก เห็นอะไรควรลด หรือเห็นอะไรต้องระวังเป็นพิเศษว่าเป็นสัญญาณฟองสบู่
ได้ครับ สรุปแบบกระชับอีกทีสำหรับนักลงทุนที่ต้องการสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นนะครับ สัญญาณที่ควรพิจารณาเพิ่มน้ำหนัก เมื่อเห็นเงินยังไหลเข้า ETF Yield Tips Yield จริง มีแนวโน้มลดลง ดัชนีดอลลาร์ DXY อ่อนค่าลง และค่าพรีเมียมในเอเชียยังดูดีอยู่ สัญญาณที่ควรพิจารณาลดน้ำหนัก หรือเพิ่มความระมัดระวัง เมื่อเห็นเงินเริ่มไหลออกจาก ETF อย่างต่อเนื่อง Yield Tips ดีดตัวขึ้น DXY แข็งค่าขึ้นอย่างชัดเจน และหรือมีข่าวว่าความต้องการจากผู้บริโภคปลายทาง เช่น เครื่องประดับอ่อนแอลง สัญญาณฟองสบู่เชิงพฤติกรรม อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เมื่อเห็นราคาขึ้นต่อได้เรื่อยๆ ทั้งที่ข้อมูลพื้นฐานหลายอย่างเริ่มดูแย่ลง เกิด divergence ปริมาณการซื้อขายในตลาดอนุพันธ์พุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติ หรือระดับความผันผวน GVZ เพิ่มขึ้นมาก โดยไม่มีข่าวใหม่ๆ ที่ชัดเจนมารองรับครับค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย แม้ว่าปัจจัยพื้นฐานในระยะยาวของทองคำในฐานะสินทรัพย์กระจายความเสี่ยงและป้องกันความเสี่ยง อาจจะยังดูดีอยู่ก็ตาม แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องยอมรับก็คือ ตลาดทองคำในปัจจุบันเนี่ยมีความเชื่อมโยงแล้วก็พึ่งพากระแสเงินทุนระยะสั้น โดยเฉพาะจากกองทุน ETF และการเก็งกำไรมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ นั่นก็หมายความว่า ราคาทองคำมีความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงความเชื่อมั่นของนักลงทุน แล้วก็อารมณ์ของตลาดหรือ Market Sentiment มากขึ้นด้วย และมันก็มีโอกาสที่จะเกิดการปรับฐานแรงๆ หรือ Air Pocket ได้เสมอค่ะ ดังนั้นการจับจังหวะการลงทุน การติดตามสัญญาณเตือนต่างๆ ที่เราไล่เรียงกันไปอย่างใกล้ชิด แล้วก็การบริหารความเสี่ยงอย่างมีวินัยเนี่ย จึงมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าการมองภาพใหญ่ในระยะยาวเลยค่ะ ในสภาวะตลาดแบบนี้ การมีสติและวินัยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ถูกใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ และหากคุณมีการลงทุนสินทรัพย์ใดที่น่าสนใจ ให้เรา Nonstop Investment นำมาเล่าให้ฟัง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ